กองกลางอีกคนหนึ่งนะครับภูมิลำเนาอุบลราชธานีสิทธิศักดิ์จันทวันครับเจ้าโหน่งวันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับหลายๆแห่งด้วยกันนะครับมาให้ความกรุณานะครับมาร่วมลงนามความร่วมมือกับสโมสรฟุตบอลอุบลราชธานีนะครับขอ
มาร่วมเชียร์ทีมของเราให้สุด ทุ่มแรงกายเอาหัวใจเป็นเดิมของเรา ส่งเสียงเชียร์ดังออกมาพร้อมกันว่าเรานั้นแกร่งเพียงใด สู้ขาดใจ สู้ต่อ
สอนฟุตบอลอุบลราชธานี FC นะครับปีนี้ได้รับเกียรติจาก สองท่านด้วยกันนะรองศาสตราจารย์ธรรมศักดิ์ละอองนวลนะครับรองก็ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมวิทยากรนะครับผอ.จารึกหาพันธ์นะครับ ไหนๆก็ได้ผ้าพันคอไปแล้วเนี่ยนะครับแกะกล่องออกมาเลยดีไหมครับชูศักดิ์กิติศักดิ์พลตรีนิรุตเกษรินะครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 12 นะครับในฐานะที่
ทั้ง 4 เทศบาลตำบลนะครับ ท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาอุบลราช นะครับ จนถึงขั้นว่า แต่จริงๆเป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมแต่ว่านั่งคุยกัน แล้วทุกที่ภูพานครับ จะว่าอย่างคุณมีกองกลาง เด่นก็ได้ไหม นะครับกลุ่มนู้นคุณมี นะครับในส่วนต่างๆมา จะหมดตัวทุกคนนะครับผมเป็นมา2 สมัยก็หมดตัวเพนิกุลก็เป็นมา2 สมัยก็หมดตัวแล้ว ก็เริ่มจะหมดตัวเหมือนกันตอนนั้น เพราะฉะนั้นจริงๆกีฬาฟุตบอลเป็นกีฬาที่จัดขึ้นมาเนี่ยต้องใช้มาสูงมาก เพราะฉะนั้นผมจะ หาได้แล้วประมาณสัก แสนสปอนเซอร์หรือเปล่าผมไม่รู้นะจำไม่ค่อยมาดูบอลเพราะว่า ผมเป็นที่ปรึกษาทีมสุรินทร์ด้วย นะครับขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับขอบคุณนะครับและในโอกาสนี้นะครับก็จะ
ดังออกมาพร้อมกันเสียงเชียร์ที่ดังออกจากหัวใจ
มากับน้อง
สู้ต่อไป เพื่อศักดิ์ศรี
เอกาเป็นเสื้อแข่งนะครับสีชมพูจะเป็นสีทีมเหย้านะครับซึ่งแข่งในบ้านอุบลนะครับ แล้วก็นะครับวิธีการได้เสื้อมามี2แบบ1ซื้อเสื้อราคา398 บาทนะครับแล้วก็2คือซื้อตั๋วปีในราคา 1,500 นะครับยังมีสิทธิ์ลุ้นมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับมอเตอร์ไซค์ที่จอด2ด้านเนี่ยนะครับ จับรางวัลนะครับ
มาร่วมเชียร์ทีมของเรากัน ทุ่มแรงกายเอาหัวใจเป็นเดิมพันสู้ด้วยกันเพื่อศักดิ์ศรีของเรา
การวันที่ 14 นะครับแต่ว่าเราไปแข่ง 15 ก็คือไปเยือนนะครับตลอดฤดูกาลทีเดียวเริ่มแข่ง 18 นาฬิกาทุกนัดนะครับ บอลคนอื่นๆด้วยนะครับเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญครับ
ครับทีมอุบลราชธานี FC ปีนี้วางเป้าหมายไว้ยังไงบ้างครับ
ก็เหมือนที่เคยพูดให้ฟังว่า เรามั่นใจว่า1 ใน 5ไม่น่าจะมีปัญหา เพราะแต่เห็นได้ว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เราก็ ไม่ได้เป็นรองทีมไหนในโซนนี้เรามั่นใจอย่างนั้น ครับ
และศักยภาพของทีมตอนนี้พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับยังไงบ้างครับทั้งในเรื่องของแผนการเล่น
ทั้ง ในสนามนอกสนามน่าจะ 90% แล้วครับ การบริหารจัดการนอกสนามผมก็ดำเนินการค่อนข้างจะ เกือบ 100% แล้ว ส่วนในสนามผมมั่นใจว่า นิดหน่อยอีกเหลืออีกนิดหน่อยคือนักเตะต่างชาติ อย่างจ๊อบกับมาจิตก็เพิ่งกลับมาร่วมทีมในวันสองวัน แต่ถ้าให้เวลาเขาอย่างน้อยผ่านไปสักแมตช์ผมว่า ทีมเราจะไม่เป็นรองใคร
และในฤดูกาลนี้จังหวัดอุบลราชธานีมี2ทีม
ครับ
โดยส่วนตัวรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ไม่ น่าจะเป็นเรื่องดีสำหรับพี่น้องประชาชน ก็ส่วนเรื่องแฟนคลับก็ ของใครของมันก็เป็นที่ทราบกัน ก็ขอให้ดูเป็นกีฬานะครับขอให้ดูเป็นกีฬาแล้วก็ เราเต็มที่ส่วนเพื่อนร่วมโซนหลายท่านก็ ยังคาใจว่าจะสู้เอียหรือเปล่าแต่ขอให้ความมั่นใจว่าเต็มที่ อุบลราชธานี FC เต็มที่อยู่แล้ว ครับ
สุดท้ายอยากให้ท่านฝากอะไรกับแฟนบอลหน่อย
ก็ขอให้ มั่นใจในการบริหารจัดการมั่นใจในทีมเพราะว่า ในฐานะที่เราเป็นตัวแทนของคนอุบลโดยชอบธรรม เป็นทีมที่ ในฐานะตัวแทนจังหวัด ก็ เรานอกจากจะมีเป้าหมายในเรื่องของความเป็นเลิศแล้ว นอกจากนั้นก็ยังมีเป้าหมายเรื่องของการที่จะพัฒนาเด็กในท้องถิ่น เข้าสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพจะเห็นได้ว่าในทีมเราจะมีนักเตะที่ เป็นคนอุบล กว่าครึ่งทีม ซึ่งก็ เราก็จะมีวิธีการที่จะพัฒนาเด็กมีความร่วมมือกับองค์กรท้องถิ่น และจะพัฒนาเดี๋ยวนี้วันนี้5องค์กร ก็คงจะขยายไปเรื่อยเพื่อที่จะสรรหา ลูกหลานชาวอุบล ซึ่งเราก็มีช้างเผือกเยอะ เข้าสู่วงการฟุตบอลอาชีพ ครับ
ขอบคุณครับท่าน
ขอบคุณครับ
ครับเรื่องของแผนการเล่นในฤดูกาลนี้ของอุบลราชธานี FC ทางโค้ชได้วางแผนไว้ยังไงบ้าง
จริงๆแล้วแผนการเล่นเนี่ยเราก็เตรียมไว้แล้วนะครับสำหรับทีมเรานะทีมเนี่ยผมเน้นในเรื่องของระบบมากกว่าผมจะเน้นเรื่องระบบของทีมนะครับทีมฟุตบอลเนี่ยเราก็ต้องรู้แท็กติกทั้งหมดในการเล่น ครับส่วน ในรูปเกมเนี่ยเราก็ต้องว่ากันนัดต่อนัดเราก็ต้องดูว่า คู่ต่อสู้เนี่ยเป็นยังไงเราต้องรู้ข้อมูลต่างๆแล้วก็ค่อยปรับเปลี่ยนแท็กติกตามคู่ต่อสู้ครับผม
ครับตอนนี้ความพร้อมของทีมเป็นไงบ้างครับก่อนจะเปิดฤดูกาล
ความพร้อมตอนนี้ก็ประมาณสัก 90% แล้วนะครับแล้วก็มีเวลาหลังจากนี้อีก4วันก็คิดว่าจะเต็มร้อยนะครับส่วนในเรื่องของนักเตะเนี่ยเราก็เชื่อมั่นว่านักเตะของเราก็มีคุณภาพค่อนข้างดีนะครับซึ่งปีนี้เองเนี่ยทีมโซนอีสานเนี่ยเราก็รู้กันอยู่ว่าเป็นโซนที่แข็งแกร่งหลายทีมก็ลง ลงทุนค่อนข้างเยอะ ครับเราเองก็ตั้งเป้าอยู่1 ใน 5เนี่ยก็เราต้องทำไปถึงตรงนั้นให้ได้ครับส่วนทีมเราครับผม
ครับและสำหรับที่จังหวัดอุบลราชธานีมี2ทีมที่เข้าแข่งขันในฤดูกาลนี้กดดันไหมครับสำหรับฤดูกาลนี้
จริงๆแล้วผมไม่ได้มองงั้นนะครับว่าทีมจะมีอุบล2ทีมหรือ3ทีมแล้วแต่ผมเองในฐานะเป็นโค้ชเนี่ยผมมองว่าทุกเกมนะครับมีความสำคัญเท่ากันหมดทุกเกมไม่ว่าเราจะเจอใครเนี่ยเราให้ความทุ่มเทเต็มที่นะครับในการเล่นนะซึ่งแต่ว่าในเมื่ออุบลมี2ทีมเนี่ยผมมองมุมกลับนะครับมุมกลับผมมองว่า ยิ่งสร้างฐานแฟนบอลทั้ง2ทีมเนี่ยให้เยอะขึ้นบูมจังหวัดให้ดีขึ้นตรงนั้นมากกว่าที่เป็นจังหวัดอุบลเนี่ยได้ผลพลอยได้จากตรงนั้นนะครับแล้วก็เป็นสีสันของโซนด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ดีครับ